ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสอง ราศีดวงดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับ ผมจาณัฐการแก้วเพิ่มนะครับ ดูดวงราศีต่อไปเป็นราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมนะครับ คนราศีกุมคือเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมของทุกปีนะครับ หรือคนที่มีลัคนาราศีกุมตามเวลาตกฟากนะครับ ตามเวลาเกิดนะครับ ก่อนเอ่อติดตามรายละเอียดต่อไปฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับ เพราะว่ามีลูกศิษย์หลายคนบอกว่าโอ้ไม่เห็นคลิปอาจารย์มานานนะครับ อาจจะเป็นเพราะไม่ได้ไม่ได้กดติดตามหรือกดกระดิ่งเตือนนะครับ เวลาออกคลิปไปเขาจะได้เตือนนะครับ มาดูไล่ดาวดูนะครับ ชาวกุมนะครับ ตอนดาวจรนะครับ ดาวเสาร์เจ้าเรือนวินาศทับลัคนานะครับ ดาวแปลว่าดาวเสาร์ก็เป็นดาวที่โดดเด่นนะครับ อยู่ตรงนี้เป็นเกษตรก็ทำให้ขยันขันแข็งนะครับ มีความทรหดอดทนนะตามสไตล์ของดาวเสาร์นะครับ ดาวเจ้าเรือนลัคนาจรเข้าเรือนการเงิน แปลว่า ชาวกลุ่มขยันขันแข็งในการหาเงินนะครับ ทุ่มเทการทำงานหาเงินนะครับ ดาวการเงิน ดาวพฤหัสดาวการเงินไปอยู่สหัชชะนะครับแปลว่าขยันติดต่อวิ่งเต้นเข้าสังคมแล้วได้เงินนะครับ หลัง สามสิบ เมษาไปแล้วดาวพฤหัสจรเข้าเรือนพันธุนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่ายังโชคดีต่อเนื่องนะครับ จากดาวการเงินและดาวโชคลาภนะครับ ดาวพฤหัสมีเกณฑ์จะได้ โชคลาภจากดาวพฤหัสนะครับ ได้พันธุแปลว่าบ้านรถยนต์หรือที่ดิน หรือได้ทรัพย์สินมรดกนะครับ หรือได้ตำแหน่งงานก็ได้นะครับนะทางการงานมีโอกาสได้บ้านได้รถได้ที่ดิน หรือขยับขยายธุรกิจการงานได้ดีขึ้นนะครับ โอเคไปดูรายละเอียดของวิเคราะห์ดาวใหญ่ดาวเสาร์ทับลัคนาเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเสาร์ทับลัคนาเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมดีนะครับ ถ้าเสาเดิมดี ก็เรียกว่าทับลัคนาราศีมนุษย์นะครับ ได้นระเกณฑ์นะครับนระสุริยะเรืองรังสีโสระชีวมีถูกต้อง สามองค์เทพโสภีกุมลักษณ์ชาติใดได้ดังพ้องยศนั้นนาพันนะครับ เป็นเจ้าพญานะเมื่อก่อนก็มีนาเยอะนะครับ ได้รับพระราชทานที่นาเยอะนะครับ นระเกณฑ์นะครับ ดาวเสาร์ก็ถือเป็นดาวใหญ่นะครับ ก็เป็นดาวที่ทับลัคนาก็ทำให้เอาจริงเอาจังเป็นคนซีเรียสนะครับ ถ้าดาวเสาร์เดิมดีนะครับ จรมาเป็นสีก็จะโชคดีประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้านะครับ ชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ บางคนก็มีโอกาสได้ตำแหน่งใหญ่โตนะครับ ยิ่งเสาเดิมใครดี อย่างเช่นเป็นมหาอุจจรมาเป็นสีเนี่ยนะครับ จะได้รับตำแหน่งใหญ่นะ ชื่อเสียงเกียรติยศ เด่นดังนะครับ ประสบความสำเร็จสูง ในทางตรงกันข้ามนะครับ เหรียญดาวก็เหมือนเหรียญสองด้านนะครับในด้านดีและด้านเสียนะครับ ไม่มีอะไรที่มันจะดีทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ดูทั้งสองอย่างนะครับในด้านเสียถ้าดาวเสาร์เดิมเสียนะครับอยู่อริมรณวินาศจรเป็นกาลีเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเข้าไปดูคลิปเก่าของผมนะครับ ช่วงดาวเสาร์ราหูหรือดาวพฤหัสมฤตยูย้ายราศีเนี่ยจะละเอียดมากนะครับนะว่าดีตรงดีเพราะอะไรนะครับ มันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบพื้นดวงนะครับแล้วก็ทักษานะครับ และดาวมาสัมพันธ์กับดาวคู่มิตรหรือคู่ศัตรูนะครับการดูดวงต้องดูรอบด้านนะครับไปดูด้านเดียวเนี่ยมันก็ โอกาสถูกต้องเนี่ยจะน้อยนะครับก็ขอให้ฟังหูไว้หูก็แล้วกันนะครับ ในด้านเสียถ้าดาวเสาร์เสียนะครับจรมาก็ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์อยู่แล้วนะครับมาทับลัคนาก็อาจจะทำให้เจ็บป่วยมีเรื่องเครียดเรื่องปวดหัวเข้ามาเยอะนะครับชีวิตมีเรื่องยุ่งวุ่นวายมีเรื่องทุกข์ใจเข้ามาเยอะหน่อยนะครับ ดาวราหูเจ้าเรือนตนุลักษ์นะดาวเจ้าเรือนลัคนาเนี่ยนะครับแปลว่า ถามว่าราหูเข้าเรือนการเงินเนี่ยนะครับบางคนหมอดูบางคนบอก ราหูล้วงทรัพย์บางคนบอกไม่ล้วงเพราะว่าเหตุผลเขาคือเนื่องจากดาวราหูเนี่ยเป็นดาวตนุลักษ์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ถือว่าล้วงนะครับ เอาอย่างนี้นะครับจริงๆดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ก็เหมือนเหรียญสองด้านเหมือนกันนะครับเราต้องดูองค์ประกอบอื่นๆนะครับ ถ้าดาวราหูเดิมดีจรมาเป็นศรีก็ทำให้ชาว กลุ่มเนี่ยขยันขันแข็งหาเงินแล้วก็จะได้เงินเยอะด้วยนะครับนะได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำในทางตรงกันข้ามราหูเดิมเสียนะครับ และจรเป็นกาลีก็ ถือว่าเป็นราหูล้วงทรัพย์เหมือนกันนะครับ นะแต่ถ้าราหูเดิมดีจรมาเป็นศรีจะล้วงยังไงก็ล้วงไม่หมดเพราะรายได้มากกว่ารายจ่ายนะครับแต่ถ้าดาวราหูจรมาเสียเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า ทำให้ใจใหญ่ใจสปอร์ตใช้เงินแบบสิ้นเปลืองนะครับหรือมีเรื่องจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินนะครับทำให้เงินช็อตได้เหมือนกันนะครับ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ ดาวพฤหัสนะครับเป็นเจ้าเรือนกดุมภะลาภะจรเข้าเรือนสหัชชะนะครับ ก็ทำให้ชาว กลุ่มขยันขันแข็งติดต่อวิ่งเต้นหาเงินหาโชคลาภรายได้นะครับเข้าหาเพื่อนฝูงเข้าหาญาติพี่น้องหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยิ่งขยันเดินขยันวิ่งขยันเข้าหา ก็จะยิ่งได้ทรัพย์สินเงินทองได้โชคลาภเข้ามาเยอะนะครับ หลัง สามสิบ เมษายนไปแล้วดาวพฤหัสเจ้าเรือนกุดุมภะลาภะเข้าพันธุนะครับก็ยังดีต่อเนื่องนะครับ ดาวพฤหัสได้ทั้งปทุมเกณฑ์ได้ทั้งอุดมเกณฑ์ช่วงนี้โดดเด่นมากนะครับ มีโอกาสได้ทรัพย์สินเงินทองหรือมรดกนะครับ โอเคมาดูเรื่องการงานนะครับ วัยเรียนการเรียนยังดีนะครับนะสอบเรียนต่อหรือสอบเอ่อเข้าทำงานสอบชิงทุนก็มีโอกาสสอบผ่านนะครับประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนนะครับ ใครจะสอบเรียนต่อ มัธยมปลายเรียนต่อมหาวิทยาลัยหรือไปเรียนต่อต่างประเทศก็มีเกณฑ์จะสอบได้นะครับ ส่วนวัยทำงานนะครับชาวกุม โชคดีมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับการงานดีตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ นะช่วงนี้ชาวกุมจับงานอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะงานเกี่ยวกับตัวแทนนายหน้างานติดต่อสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์ และงานชั่วงานช่างงานด้านวิศวกรรมต่างๆนะครับงานวิศวะต่างๆเนี่ยนะครับนะ จะโดดเด่นมากนะครับจะมีงานเข้ามาเยอะนะโชคดีตั้งแต่ปลายปี ดีต่อเนื่องจนถึงปีใหม่นะครับ และงานเด่นที่สุดนะครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์ถึงสิบห้ามีนาคมนะครับดาวการงานเป็นมหาอุดแต่จรอยู่เรือนวินาศนะ ก็ถือว่างานดีมากนะครับด้านด้านดีก็จะมีเพื่อนฝูงหรือ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนใหญ่คนโต back up อยู่เบื้องหลังนะครับ นะช่วยเหลือแบบลับๆไม่เปิดเผยนะครับลุ้นงานใหญ่กันนะครับ ในด้านเสียก็ระวังถูกเพื่อนทรยศหักหลังหรือเพื่อนทำให้การงานเสียหายนะครับ หรือถูกเพื่อนมาแย่งงานไปนะ หลังสิบห้ามีนาคมไปแล้วการงานก็ยังเข้ามาตรึมอยู่นะครับนะยิ่ง หลังสามสิบเมษายนไปแล้วนะครับดาวพฤหัสจร เข้าเรือนพันธุได้ปฐมเกณฑ์ดาวพฤหัสยังเล็งเรือนกัมมะแปลว่าสามารถขยับขยาย ธุรกิจการงานได้ดีขึ้นนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะ งานดีเด่นจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับเนื่องจากดาวการงานเข้าเรือนอรินะครับอังคารเข้าเรือนอริบางทีต้องมีการประมูลต่อสู้แข่งขันนะครับ แต่สู้แล้วรวยสู้แล้วประสบความสำเร็จนะครับ โดยการเกื้อหนุนดวงชะตาของดาวพฤหัสเนี่ยนะครับก็เรียกว่าต้องสู้นะสู้แล้วจะชนะ บางคนก็อาจจะมีปัญหางานลดลงบ้างงานแผ่วลงนะครับ บางคนก็ถูกเพื่อนอิจฉาเห็นดีเด่นดังเกินไปนะเพื่อนอิจฉาหมั่นไส้นะ บางคนก็ถูกเพื่อนแทงข้างหลังนะ อาจจะมีผลงานทำให้การงานลดลงบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดา การงานชะลอตัว เพราะ การงานดีเด่นมาตลอดเกือบทั้งปีแล้วมันชะลอตัวตอนปลายปีก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ นะ นอกจาก ดาวการงานเข้าอริแล้วนะครับต่อมา ดาวการงานยังพักองศานะครับตั้งแต่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงสิ้นปีนะครับดีนะมาแผ่วตอน เดือนสุดท้ายของปีก็ว่าได้นะครับนะ ถ้าเป็นนักมวยก็ถือว่า ยกสุดท้ายนี่หมดแรงนะ แต่ก็สามารถเอาชนะคู่แข่งชนะคะแนนมาได้แบบสบายๆนะครับ โดยโดยสรุปรวมแล้วชาวกุมเนี่ยการงานจะดีทั้งปีนะครับ ผู้ที่เป็นข้าราชการลูกจ้างก็มีเกณฑ์รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นนะครับ ผู้ที่ทำอาชีพอิสระตัวแทนนายหน้าค้าขายทั่วไปหรือเจ้าของกิจการ จะมีพ่อแม่พี่น้องหรือคนในครอบครัวให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ช่วยให้การงานก้าวหน้าการค้ารุ่งเรืองการเมืองคึกคักนะครับสรุปแล้วชาวกุมจะโชคดีเรื่องงานดีเด่นดังปังทั้งปีเลยครับสุดยอดทีเดียวนะครับสุดยอดมาก การเงิน ชาวกุมจะขยันขันแข็งทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปลุยทำงานหาเงินอย่างเต็มความสามารถนะครับ ช่วงนี้บางคน จะมีโอกาสสร้างฐานะการเงินให้มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ ชาวกุมบางคนก็กลัวจนนะครับแม้จะมีเงินเป็นล้านหรือมีหลายล้านแล้วก็ยังกลัวจนอยู่นะครับถึงทุ่มเทในการหาเงินอย่างบ้าคลั่งนะครับนะ บางคนก็หาว่า เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเขางกเงินด้วยซ้ำในช่วงนี้นะครับ คิดเรื่องหาเงินอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ค่อยคิดเท่าไหร่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นปีที่ชาวกุมจะมีฐานะการเงินดีนะมีสภาพคล่อง การเงินโดดเด่นมากนะครับก็เรียกว่าการเงินหมุนเวียนดีเกือบทั้งปีนะครับ การเงินดีต่อเนื่องยาวนานไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยทีเดียวนะครับ สาเหตุที่ดาวการเงินดีเนื่องจาก ดวงได้นรเกณฑ์และนรอุดมเกณฑ์นะครับ นะทำให้ดวงเข้มแข็งมากนะครับ นรสุริยะเรืองรังสีโสระชีวมีถูกต้องสามองค์เทพโสภีกุมลักโชติชาติใดได้ทั้งพองยศนั้นนาพัน โดดเด่นมากนะครับ แปลว่า ช่วงนี้ อุดมเกณฑ์แปลว่าดวงเศรษฐีนะครับมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะครับจากดาวใหญ่ได้อุดมเกณฑ์ถึงสองดวงนะครับดาวเสาร์ เป็นหนึ่งกับลัคนาหรือเสาร์ทับลัคนาเนี่ยนะครับ และดาวพฤหัส เป็นสี่กับลัคนานะ ได้ อุดมเกณฑ์นะครับ นอกจากนี้ดาวพฤหัสให้คุณถึงสองเด้งนะครับ เด้งที่สองยังได้ปทุมเกณฑ์นะครับได้ทั้งอุดมเกณฑ์และปทุมเกณฑ์นะครับ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะครับ ดาวพฤหัสจรในเรือนพันธุนะ นอกจากนี้ยังเล็งไปที่เรือนการงานนะครับ ดาวโชคลาภดาวการเงิน จรเข้าเรือนพันธุก็แปลว่ามีเงินไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินหรือมีเงินให้พ่อแม่นะครับ เล็งเดือนกัมมะด้วยก็แปลว่ามีเงินไปขยับขยายธุรกิจการงานนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ หรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องธุรกิจการงานให้เจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะครับ ทำให้ชาวกุมมี โชคทางด้านการเงินนะครับ จะได้ทรัพย์สินเงินทองบางคนก็ได้กองมรดกบางคนก็อาจจะได้ธุรกิจครอบครัวนะครับ พ่อแม่ยกมรดกให้หรือยกธุรกิจครอบครัวให้นะครับ บางคนที่ทำงานเป็นลูกจ้างหรือเป็นข้าราชการเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้ตำแหน่งใหญ่โตมากขึ้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่โปรโมทให้ตำแหน่งใหญ่โตมากขึ้น มีรายได้เงินเดือนสูงขึ้นนะครับ คนที่ทำอาชีพอิสระ หรือค้าขายทั่วไปเนี่ยนะครับหรือทำธุรกิจส่วนตัว ก็จะมี งานที่ดีนะครับสามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะขยับขยายงานได้เยอะเงินก็เยอะตามมานะครับ ชาวกลุ่มบางคนจะมีเงินไปซื้อบ้านซื้อรถหรือมีเงินไปซ่อมแซมบ้านหรือรถให้มีสภาพดีขึ้นนะครับ บางคนก็มีเงินไปขยับขยายบ้านช่องห้องหอให้มันกว้างมากขึ้นนะครับ บางคนอาจจะลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับซึ่ง ก็สามารถ สร้างงานสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะครับสามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำร่ำรวยขึ้นอย่างแน่นอนครับ คำเตือน นะดาวพุธ จรทับราหู มีนาคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และดาวพุธจรเล็งราหูวันที่ สิบเก้า กันยายนถึงวันที่ หก ตุลาคมนะครับพุธอันธพาลวิวาทราหูนะครับไม่ว่าเป็นดาวพุธหรือราหูดาวดวงใดดวงหนึ่งเป็นกาลี หรือดาวเดิมเป็นกาลีจรหรือจรมาเป็นกาลีนะครับดวงใดดวงหนึ่งเนี่ยนะมาทับกันเป็นดาวคู่ศัตรูเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ ระวังคดีความเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะครับ ใครที่ผ่อนบ้านผ่อนรถขาดส่งระวังมีคดีความถูกฟ้อง หรือมีการคดีความเกี่ยวกับมรดกก็ได้นะครับบางทีได้ทรัพย์สินมาเยอะ ทำให้พี่น้อง ตกลงกันไม่ได้ฟ้องร้องกันนะครับ ความรักคู่ครองคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักแต่ความรักก็ยังอึมครึมนะครับต้องดูให้ดีว่าไปรักคนมีเจ้าของหรือเปล่านะครับ แต่ก็จริงๆแล้ว ดาวเสาร์ ทับลัคนาเนี่ยส่วนใหญ่จะทุ่มการเงินมากกว่านะการทำงานหาเงินมากกว่านะชาวกลุ่มอาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับนะ ดาวเสาร์เจ้าเรือนวินาศทับลัคนาก็ระวังนะครับ อาจจะ ถูกข่มขืนได้นะครับ เหมือนหมอลักษณ์ว่าระวังถูกข่มขืน วินาศเป็นวินาศทับลัคนานะครับรับความเสียหายมาแบบปุบปับฉับพลันนะครับ จากเพศตรงข้ามนะ หรือได้รับความเสียหายก็ได้นะครับถูกหลอกถูกโกงนะ ก็อย่าไว้ใจใครในช่วงนี้นะครับก็ระมัดระวังตัวให้ดีปกติดาวเสาร์ทับลัคนาก็ทำให้คนรอบคอบระมัดระวังอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะรอดปลอดภัยนะ ดูเรื่องโชคลาภนะครับ ดาวโชคลาภสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ โชคลาภโดดเด่นแต่ก็ต้องดูให้ดีนะครับดาวคู่มิตรนะครับอาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ราหูกับเสาร์เป็นมิตรต่อกันดาวคู่มิตรสี่คู่ต้องสัมพันธ์ดีกันนะครับในมุมเล็งหรือมุมทับกันเนี่ยนะครับ นะถ้าดาวคู่มิตรสัมพันธ์ไม่ดีก็อาจโชคลาภอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนะครับอย่าไปทุ่มมากนะ ต้องระมัดระวังหมอดูบางคนบอกว่าราศีโน้นจะรวยจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งบางคนจะรวยเป็นสิบล้านร้อยล้าน ก็อย่าอย่าอย่าไปเชื่อมากนะครับบางคนทุ่มซื้อไปนะผมยังเคยเลยนะครับเมื่อก่อนหมอดูบอกจะร่ำรวย นะจะได้เงินก้อนใหญ่ ทุ่มไปผลสุดท้ายถูกกินนะตอนตอนดูดวงยังไม่เป็นนะครับ บางคนไปทำธุรกิจลงทุนไปเป็นแสนเป็นล้านนะครับเพราะหมอดู ใน YouTube เนี่ยบอกว่าจะรวยจะจะดีจะประสบความสำเร็จ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่เสมอไปนะครับการดูดวงแบบกว้างๆแบบนี้ต้องคอยฟังหูไว้หูนะครับแม้แต่คลิปของผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับ คอยฟังเป็นแค่ไกด์ไลน์เป็นแนวทางแค่นั้นนะครับ การดูดวงที่จะชัดเจนแน่นอนต้องดูส่วนตัวรู้ดวงกำเนิด นะดวงจรนะครับเพราะมันจะละเอียด การดูดวงต้องใช้องค์ประกอบเป็นสิบ สิบอย่างนะครับแต่ดูดวงจรใช้องค์ประกอบแค่ไม่กี่อย่างเนี่ยนะครับความถูกต้องแม่นยำก็จะไม่มากนักนะครับ มา ไม่ confirm ไม่ยืนยันไม่ฟันธงนะครับตรงไม่ตรงก็คอยติดตามต่อไปก็แล้วกันนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับดาวบาปเคราะห์ทับลัคนาดาวเสาร์เนี่ยนะครับถ้าเสาเดิมดีคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเสาเดิมเสียอยู่อริมรณะวินาศเนี่ยทับลัคนาก็ต้องระมัดระวังนะครับมีโอกาสเจ็บป่วยนะบางคนอายุเยอะก็อาจจะถึงขั้นติดเตียงได้เหมือนกันนะครับ ใครมีพ่อแม่ นะอายุเยอะต้องดูให้ดีนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งเตือนนะ ยังไม่ถึงแสนสักทีนะครับ เก้าหมื่น มาห้าปีแล้วยังไม่ถึงแสนนะครับ ลูก ลูกสาวช่วยลุ้นอยู่ยังไม่ถึงสักทีนะครับ สนใจดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการเชิญเข้าไปรับฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงทุกวันจันทร์นะครับ บางทีก็มีวันอื่นเสริมเข้าไปนะครับ เบอร์โทรนะครับ โทรเข้าไปที่สถานี ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด หรือ เอฟ เอ็ม Live Facebook Live นะครับ เข้าไปติดตามทาง Facebook ก็ได้นะครับ ดูดวงหรือต้องการดูดวงผู้พิสูจน์ความแม่นกับอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับ รับประกันความแม่นไม่แม่นยินดีคืนเงินนะครับผมรับประกันความแม่นมาหลายปีแล้วนะครับ คืนจริงๆด้วยนะครับ ก็ดูมาเป็นหมื่นๆคนก็มีคืนไปแค่ สองสาม คนเองนะครับ ไอ้ที่คืนไปก็ไม่หมายความว่าไม่แม่นนะครับ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเดือดร้อนนะ แต่บางคนก็ไม่ตรงก็คืนคืนไปเลยนะครับ ใครต้องการดูดวงวางแผนชีวิตธุรกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อยากรู้ดวงต้องล้วงออกมาดูนะครับ รู้เขารู้เราลบที่ไหนชนะที่นั่นนะครับ ลบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งนะครับ การเดินเรือยังมีเข็มทิศดำเนินชีวิตต้องรู้เรื่องดวงนะครับ ก็เหมือนดูดวงก็เหมือนกับเรามีแผนที่ชีวิตนะครับ หรือมี Google Map นะครับ จะเดินทางด้วยความปลอดภัยไม่เสียเวลาด้วยนะครับ นะ จองคิวดูดวงได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ at sign nat astro นะครับ at sign nat astro นะครับ N A T A S T R O นะครับ หรือก็ดูที่ปกคลิปก็ได้นะครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขมั่งมีสีสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ